เปิดโพสต์จากใจเจมส์จิรายุเต้ยจรินทร์พรหลังมาตาลดาลาจอไปอย่างประทับใจสำหรับมาตาลดาละครแนวโรแมนติก feel good ของช่อง 3 ซึ่งตอนจบก็ทำเอาแฮชแท็ก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาตาลดาตอนจบพุ่งติดเทรนด์อันดับที่ 1 ไปแบบสวยๆ ในขณะที่พระนางของเรื่องอย่างเจมส์จิรายุและเต้ยจรินทร์พร ได้เปิดโพสต์ส่งท้ายละครตอนจบอย่างสุดซึ้ง โดยหนุ่มเจมส์เผยว่าอัญญประกาศคู่สวัสดีทุกคนอย่าลืมพลังวิเศษของตัวเองนะขอบคุณทุกคนอย่างสุดหัวใจครับในขณะที่เต้ยบอกว่าแก๊งบ้านมาตาสำหรับเต้ยเป็นเหมือนแก๊งฮีโร่ที่ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ พวกเขามีแต่ความใจดีความจริงใจและกล้าเอาพลังวิเศษนี้ออกมาใช้อย่างกล้าหาญการที่มาตาจะเติบโตมาเป็นแบบนี้ได้เหตุก็เพราะพ่อเกรซนาวีแม่มนนาคิดนาเจนนี่นาโจลี่หล่อหลอมเขามาด้วยความรัก และมีเพื่อนดีๆแบบรีรี่วันนี้ละครจบแล้วหวังว่าทุกคนจะมีความสุขอิ่มใจที่ได้ดูละครเรื่องนี้นะ และสามารถเอาพลังความมาตาที่มีอยู่ในตัวทุกคนกดปุ่มเอาออกมาใช้กันได้บ่อยๆนะ เต้ยภูมิใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของละครเรื่องนี้ ละครที่ทำให้ครอบครัวกลับมานั่งดูละครพร้อมหน้าพร้อมตากันได้อีกครั้งหนึ่งละครที่พูดถึงความรัก ความอบอุ่นการยอมรับซึ่งกันและกันในแบบที่ทุกคนเป็นอย่างเท่าเทียม รวมถึงการยอมรับที่จะรักและโอบกอดตัวเองในแบบที่เราเป็นด้วย ผลงานนี้เป็นของขวัญสำหรับอาชีพนักแสดงของเต้ยมากที่สุดเลยขอบคุณพี่จ๋าพี่เปิ้ลผู้จัดและทีม เมเกอร์พี่หญิงคุณอุ้มคุณโดนัทคุณหมูแดงที่ให้โอกาสเต้ยได้มารู้จักไอดอลที่ชื่อมาตาลดานะคะ บทละครเรื่องนี้พี่จ๋ากับคุณอุ้มเขาเขียนกันเองเลยนะเก่งไหมล่ะขออวยหน่อย ขอบคุณผู้แต่งนิยายเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะคะขอบคุณช่อง 3ที่ให้โอกาสเต้ยเสมอมาขอบคุณพี่เหมียว ที่ create scene ให้มันน่ารักและตลกได้ขนาดนี้ขอบคุณทีมงานทุกๆคนทุกองค์ประกอบในกองนี้ เป็นกองที่สนุกและอบอุ่นมากๆจริงๆขอบคุณนักแสดงทุกๆคนในเรื่องนี้ เต้ยดีใจและเป็นเกียรติมากๆที่ได้ทำการแสดงด้วยกันค่ะจริงๆคือเหมือนไปเล่นด้วยมากกว่า ฮ่าฮ่า จะเก็บความรู้สึกที่ดีมากๆนี้ไว้ในใจเสมอค่ะนึกถึงเมื่อไหร่ต้องมีแต่รอยยิ้มแน่ๆ แต่ตอนนี้แอบใจหายไม่อยากให้จบเลยแหะแหะรักค่ะ